ใครอยากไปนอนกุฏิกับเราก็ได้ ไปดูซิกิจวัตรของครูบาทุยทำอะไรมั่งแต่ละวัน ไปดูได้เลย ไม่มีปิดบังด้วย ยกเว้นว่าเข้าไปขี้ไปอาบน้ำน่ะ ไม่ต้องเข้าไปด้วย นอกนั้นเปิดเผยหมด แม้กระทั่งกินข้าวเย็นกูยังบอกว่ากูกินข้าวเย็นเลยกูจะไปกลัวอะไรล่ะ ฮะ มันไม่มีอะไรจะปิดบังเนี่ย ไปปิดไว้ทำไมนะปิดไว้ไม่มิดหรอก บางทีกูยังต้มมาม่ากินอยู่เลยบางวันน่ะกูหิวน่ะ <laughs> อ้าวมึงจะไปปกปิดไว้ทำไมในเมื่อมึงทำอ่ะแต่เรื่องคนอื่นกูไม่รู้นะ เราไม่รู้ กรรมของคนอื่นก็ปล่อยเขาทำไปแต่กรรมของเรามันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาก็ช่าง อันนี้คือเรื่องของครูบาทุยนะไม่เกี่ยวกับพระรูปอื่นนะไม่เกี่ยวกับแม่ชีนะ คือเราจะพยายามเปิดเผยความจริงของตัวเอง มันจะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆไม่ต้อง กังวลต่อไปไปไหนมาไหนเขารู้แล้วว่าครูบาทุยเป็นคนอย่างนี้สบายแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรล่ะตายกับสึก จะไปกลัวอะไรล่ะบาดนี้ ฮะ สิ่งที่เหลืออยู่ของเราก็คือตายกับสึกเท่านั้นน่ะ ถ้ามึงกลัวสึกกลัวนู่นกลัวนี่กลัวตายมึงจะทำอะไรได้ล่ะ มึงจะกล้าเปิดเผยความจริงของตัวเองไหมล่ะถ้ามึงกลัวขนาดนั้นน่ะ เรื่องศีลภายนอกเนี่ยเราไม่ได้รักษาได้ทุกข้อบอกไว้ก่อนเลยเปล่าประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าเรารักษาไม่ได้ทุกข้อ เรื่องพระวินัยภายนอกแต่เราไม่ใช่ว่าเราลบหลู่นะ ไม่ใช่เราลบหลู่ แต่เรารักษาไม่ได้ทุกข้อ ศีลภายนอกก็มีผิดมั่ง แต่เจตนาสำคัญที่สุด พอเข้าใจไหมเอ บางทีกูอาจจะกินให้มึงเห็นได้ซ้ำไป ถ้ามึงไม่ศรัทธากูมึงก็อย่ามาหากูเท่านั้นจบ กูจะได้สบายกูจะได้นอนกลางวัน คนจะได้ไม่ต้องไปหา แล้วถ้าจะให้กูคุยเรื่องสภาวะของอานาปานสติกูก็คุยได้ มึงจะเอาละเอียดขนาดไหนอ่ะ ถ้ามึงเกิดสภาวะอะไรขึ้นมาเนี่ยตัวต่อตัวเนี่ย แต่ถ้าคุยมากมันจะเป็นสัญญาคนฟัง เด็กอนุบาลมันเยอะ พอเราไปเอามหาลัยมาพูดปั๊บมันก็จะไปแล้วบั่นความคิดสัญญามันจะไปรู้ล่วงหน้า วันนี้มันน่าจะมีเครื่องรับอยู่นะ เราต้องพูด สูงลิ่วเลยวันนี้เนาะ มันน่าจะมีเครื่องรับอยู่บ้างเราว่าเนี่ยเนาะ อยู่น่าจะอยู่ในนี้แหละไม่อยู่ในนี้ก็อยู่ข้างนอกนั่นแหละมีอยู่สองอย่าง <laughs> เนาะเอเนาะ ถ้าผิดพลาดไปแล้วก็รีบแก้ไขตัวเอง รีบแก้ไขตัวเอง หรือจะเข้ามาประพฤติปฏิบัติวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาท่านไม่เคยปิดกั้น วัดนี้เป็นวัดของทุกคน